และขุนทัพเทวัน
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
กำลังจะ
พูดให้ดีนะพูดให้ดีนะมึงทำอะไรผิดไว้นี่ข้างนอกเป็นยางข้างในเป็นสำลีแล้วก็แป๊บยัดไว้ข้างในอีก
เออ คือ คือกำลังจะเดินทางขึ้นเฝ้าพุทธเจ้าค่ะ
เออเท่านั้นแหละ
กำลังจะมาใช่ไหม
มึงกำกับบทให้ดีนะ
รอดตายไปเรา
ไอ้เทเวศ
สุนันทินี มานี่มานี่ สัญญาน่ะก็ต้องเป็นสัญญา ลูกผู้ชายพูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้น เดี๋ยวพอมีจังหวะนะเทวันจะขอเลยรู้ไหม และที่สำคัญเนี่ยเวลาขึ้นเฝ้าองค์จักรพรรดิไตรภพเนี่ยนะ ต้องก้มหน้า จนฝ่าจะมีรับสั่งให้เงยหน้าขึ้นแล้วที่สำคัญเน้นมาก เงยหน้าเดี๋ยวเดียวแล้วก้มเลยนะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็เทวันหึงน่ะ
อืม
ไม่อยากให้มองคนอื่นนะ ปะปะปะ อย่าลืมนะ
แหม กลัวจะมองคนอื่นหล่อกว่าหรือไง
แหมรีบมาซะก่อนเชียวนะ
จะมาขอก่อนล่วงหน้า
ยังไงอย่าลืมนะเธอน่ะ
มาพอดีเลย
จ้ะ ไม่ลืมหรอก
คุณทัพเทวัน เป็นอย่างไรบ้าง
ขอเดชะยาโทษพ้นเกล้ากระหม่อมชั้นเทวันกลับมาขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ เออขอเดชะ ท่านพี่เทวินน่ะกลับมาแล้วหรือยังพระเจ้าค่ะ
เทวินเนี่ยเข้ามาแล้ว แล้วตอนนี้เขาก็สบายไปแล้วด้วย
มาแล้ว เอ๊ะสบายอย่างไรกันพระเจ้าค่ะ
อ้าวเขากลับมาถึงก่อน เขามีชัยชนะกลับมาเขาก็เลยสู่ขอ
ขอใคร
คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้เมื่อวานก่อน
อ๋อ
เมื่อชนะกลับมาเขาก็ขอ น้องสาวของเราเป็นคู่แต่งงานด้วย
ขอไปแล้ว
ใช่เราก็ยกให้ไปแล้ว
ยกให้ไปแล้ว
แน่นอน
ใช่แล้ว
พี่มึงสบายไปแล้วไอ้เทวัน
ทีนี้เรามั่งละ
พี่เขามีเมียไปแล้วเดี๋ยวมีจังหวะขอเลย เออขอเดชะกระหม่อมมาล่าช้าเพราะว่า
เพราะอะไรถึงมัวล่าช้าอยู่
ไปรับเครื่องราชบรรณาการจากเขมรนครเพื่อกลับมาทูลถวาย และเครื่องราชบรรณาการครั้งนี้เป็นสัตว์สองเท้าพระเจ้าค่ะ
สัตว์สองเท้าอย่างนั้นเหรอ
พระเจ้าค่ะ
นี่ วงเวียนใหญ่
พระเจ้าค่ะ
สัตว์สองเท้านี่มันได้แก่อะไรวะ
มอเตอร์ไซค์พระเจ้าค่ะ
โถ่เอ้ย
ทำไม
เสาชิงช้า
ไม่ไม่ใช่เสาชิงช้าพระเจ้าค่ะ
มันชื่อเทเวศพระเจ้าค่ะ
แค่ไปแค่เทเวศพระเจ้าค่ะ
เทเวศ
ยังไม่ถึงบางลำพูเลยพระเจ้าค่ะ
ชื่อพวกเธองงไปหมดเลย
หม่อมฉันรู้พระเจ้าค่ะ สัตว์สองเท้าเนี่ยถ้าพันหัวยิ่งรู้ชัดเลยพระเจ้าค่ะ
มึงจะบ้า
อะไร
พันหัวมันก็มีหลายเท้ามันจะมีสองเท้าได้ยังไงวะ
พันหัวนี่เนี่ยแต่มีแค่สองเท้า
นี่พันหัวมันก็ต้องหลายพันเท้า
อะไร
อ้าวก็แขกขายถั่วไงพระเจ้าค่ะ
คือ มึงพูดซะอย่างนี้
ใช่ใช่
เอาละเอาละจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พามาขึ้นเฝ้าเรานำมาขึ้นเฝ้าเรา
รอสักครู่พระเจ้าค่ะ ส่วนที่นี้ พระองค์มีรับสั่งให้ขึ้นเฝ้า เงยแล้วก้มเลยนะ
หม่อมฉันถวายบังคมด้วยเพคะ หม่อมฉัน สุนันทินี
เป็นไงพระองค์
โอ้ มึงก็ก้มไม่ต้องมอง
เออสงสัยจะชอบ
เครื่องราชบรรณาการพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องชะเง้อ
มันดังสวรรค์ สรรเสก พบ เพชรน้ำเอกสวยลูก จะห้ามสายตา ว่าไม่ดู แต่ก็เพียงชั่วครู่ ชั่วเดียว
ฉันเจ้ากล
เธอหน่วยนาฏ ก็พาดผุด ช่างสวยสุดเนื้อประเมิน งามเหมือนห้อง ที่จะเหิน พระอยาก จะเดินเข้าไปเกี่ยว
เครื่องราชบรรณาการพระเจ้าค่ะ
เหรอ
ข้างบนข้างบนพระเจ้าค่ะ
ยิ้มอีกแล้ว
ต้องตรงนี้เหรอ
ต้องตรงนี้ ต้องตรงนี้พระเจ้าค่ะนั่นแหละเหมาะสมที่สุด
สงสัยจะถูกใจ
พระไทยสยิว วิววาบทั้งงามเหมือนภาพ จิตรกร ยิ่งมองยิ่งพิษ จิตสะท้อน มองเจ้าหล่อนเนื้อลายเที่ยว งามยิ่งกว่า สาวดาวดึง งามเป็นหนึ่งคนเดียว
เครื่องราชบรรณาการพระเจ้าค่ะ
มันยังไงพระเจ้าค่ะตกตะลึงเหรอ
จะยุส่งไปได้
รู้ใจพระองค์
หัวอกสถาน สั่นเทิม หัวใจผมเริ่มเป็นทุกข์ มองจอมคน คนรุก หัวใจมันถูกแบ่งเสี้ยว เจ้ามองกุราบ นามคม ทำให้อารมณ์หงุดหงิด กลัวกุราบแดง
อะไรกันเนี่ยไม่รู้
แพงฤทธิ์ หัวใจจะคิด โน้มเหนียว
หวงหวง
กุราบดอกนี้ห้ามชม เดี๋ยวจะถูกคม น้ำเรียว เออ เออ
คุณทัพเทวัน
เครื่องราชบรรณาการพระเจ้าค่ะ
เครื่องราชบรรณาการเหรอ
เออเปิดแอร์หน่อยที่กูร้อนว่ะ
มันยังไงเจ้าค่ะ
นี่ยังไม่ได้ติด
นี่แหละเฉลยปัดต้อนมาเครื่องราชบรรณาการ
เนี่ยนะ
นี่แหละ
สุนันทินี สตรีวรนาถ ได้ฟัง กษัตริย์ ต่างเมือง ทำทีเจ้าชู้ พอรู้เรื่อง ไม่กล้าชำเรืองตาเหลียว ไม่กล้าจะปล่อยอารมณ์ ไปลง คำชมกลัวลาง นั่งห้ามใจ ไม่ให้กระจ่าง ไปลง ในเชิงคำเกี้ยว
ใจจะขาดเฮ้ย
เป็นอะไร
เปิดแอร์หน่อยที่ร้อนอกจะแตก
อะไรกันเทวัน
บอกว่ายังไม่ได้ติดยังไม่ได้
เออ
มันเป็นอะไร
ติด
ขอเดชะ
นักหนาหรือ
เดินทางมาไกลทั้งเหนื่อยทั้งร้อนโอ้
โอ้ ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนเลยใช่เหรอ
นั่งใจ วัดวาดวิดวิด ดวงแก้วเริ่มคิดตระหนัก นี่ก็ มนรัก นุ่นพรเทพ คงไม่พ้นเล็บของเหี่ยว เห็นที จะหนี ไม่พ้น ฉันต้อง นั่งคน ลุกเกลียว
ตาทำไมเป็นอะไรยิ้มจังเลยพระเจ้าค่ะ
ใส่ต้องหูมองใครกันแน่มองเจ้าหรือมองไอ้
อ๋อก็
แหม
โน่น
เออ
ดีใจ
ดีใจ
ชื่นชม ขุนทัพเทวันแม้เก่งมากมีชัยชนะกลับมา
เออ ขอเดชะตอนนี้
พร้อมยังได้เครื่องราชบรรณาการมาด้วย
เออ ก็เสร็จภารกิจที่กระหม่อมฉันปฏิบัติหน้าที่สำเร็จเรียบร้อยดีเออสิ่งที่ดำรัสเอาไว้ <laughs> มีชัยชนะกลับมาจะขอคือกระหม่อมฉัน
เอ
จะ คือเออ
อนี่นะ เทวัน ไม่ต้องรีบร้อนอะไรหรอกนะนี่เพิ่งกลับมาถึงไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเห็นว่าร้อน
เออ เออ
เหลือเกินนี่นะเพราะฉะนั้นแล้วก็
เออ ข้อยังชั่วแล้วเจ้าค่ะ
ยังไม่ต้องรีบร้อนหรอกนะไปอาบน้ำชำระกินเหงื่อกินใครเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าซะก่อน
เออ อ๋อ
นี่วันนี้ก็เย็นก็ค่ำแล้ว
พระเจ้าค่ะ
เอาไว้วันพรุ่งนี้เถอะนะสามโมงเช้าขึ้นเฝ้าอยากจะขออะไรก็เชิญเลย
อ๋อ พรุ่งนี้สามโมงใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
ใช่
เออกระหม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ ไม่มีจังหวะ
โถกระบัวชักช้าอยู่
หาจังหวะไม่เจอ
พรุ่งนี้สามโมง เดี๋ยวมาเจ็ดโมงครึ่งเลยมาขอแต่เช้า
คือจะพูดอะไรก็ไม่พูด
เธอก็เหมือนกัน
มัวนั่งทำปากแบะไปแบะมาอยู่ได้
โธ่ปากแบะเรื่องของธรรมชาติ
ไม่ได้แกล้งมันเป็นเอง
เธอก็เหมือนกัน
เธออย่าลืมนะ
เจ้าบอกสามโมงเช้า
เออ
ห้าโมงเย็นพรุ่งนี้พี่มา
โอ้โถแล้วมึงจะได้ขอไหมเนี่ย
ก็กะให้เขาขอเองไปก่อนแล้วก็แถมข้าวสารไปด้วยไง
มึงมาหกทุ่มเลยเดี๋ยวกูให้
เออขอได้ช้าพระเจ้าค่ะ ในฐานะที่กำฉันขุนวร
คุณวอน
ทำศึกมีชัยชนะเช่นเดียวกัน ก็อยากจะขอกับพระองค์ท่านเช่นเดียวกันพี่ค่ะ
ขอให้ดีนะเว้ย
จะขออะไรอ่ะ
ขอให้ดี
ข้าผมฉันอยากจะขอ
ขอให้ดี
อุ้ยหรือว่าจะขอเรา
ขอให้ดีนะมึง
พ้นจากไอ้คนนู้นมาเจอไอ้คนนี้อีกแล้ว
ขอให้ดี
เออ อยากจะขอพักผ่อนพระเจ้าค่ะ ทูลาพระเจ้าค่ะ
เชิญเชิญตามสบาย
แหม จะพักผ่อนยังขอลาอีกมึงนี่เวรกรรมจริงๆ
สุนันทินี
เพคะ
อย่าได้คิดว่าเป็นเฉลยหรือว่าเป็นอะไรเลยนะ
เพคะ
เธอนั่นตามตัวตามสบายเถอะ เพราะฉะนั้น
พระเจ้าค่ะ
พาสุนันทินีไปพักที่ตำหนักน้ำ อุทยานหลวงของเรา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ช่วยพาฉันไปหน่อยนะจ๊ะ
ไป ได้เสียเลยไม่มีปัญหาขอกราบประทานอภัยพระเจ้าค่ะ ไปทางนู้นเลยจ้ะ
สุนันทินี ช่างงามนะ เป็นหญิงคนเดียวที่ถูกใจข้า เธอจะเป็นสมบัติของใครไม่ได้ นอกจากข้าพเจ้า ไตรภพ
ถูกใจน่าเชยชม
ก้าวย่างพยายามมาถึงตำหนักน้ำอยากเห็นหน้า ทำไมนางเจ้า ช่างถูกใจ ทำไม ทำไม จึงอยากมา เห็นนางน้องนิ่งสนิท ฉันอยากสะกิดแต่ก็ไม่กล้า แกล้งกระแอม กระไอ แทบช็อกตายเมื่อสบตา
ฮะ
สุนันทินี
นึกว่าเทวัน
เป็นไรแล้ว อย่าดีดดิ้นจงยินดี
ไม่ใช่เทวันเลยเนี่ย
จงปลาณีพี่หน่อยนะ
เลย
สุนันทินี
พระองค์ทำอะไรเนี่ย ปล่อย
จงเชื่อใจ เชื่อว่าจี สุนันทินีจงกรุณา
ได้ฟังกษัตริย์
สุนันทินี
ท่านตรัสสั่ง
ทำไมกันล่ะ
น้อยใจจัง พี่จัง
เจ้ารังเกียจข้าเหรอ
เทวัน
สุนันทินี ไม่เอานะ
ถึงเป็นเจ้าไม่เอาใจ ถึงเป็นนาย ไม่กรุณา
สุนันทินี
พระองค์ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ข้ารักเจ้านะ ข้าพูดจริงๆ
รีบออกไป
ไม่
เดี๋ยวนี้ ก่อนที่จะมีโมหัง
จะไม่ออกไปเด็ก
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
สุนันทินี
ปล่อย
สุนันทินีข้ารักเจ้าได้ยินไหม
เหมือนกระสือ นี่หรือกษัตริย์ ขอตบสักชาติ
สุนันทินี
ทัดลาชา
สุนันทินี สุนันทินี ช่างงามเลิศเพลิดพลิง เธองามยิ่ง ทุกอย่าง ดูเลือนร่าง ระหง ทั้งสวดทรง และหุ่น ดูตา แม่คม ผมแม่กระดก แถบ ยังหน้าอก นูนนูน พระเพิ่งได้ลิ้ม ชิมรส ใครเล่าจะอดใจไหว พระต้องยอม แพ้พ่าย ด้วยกลิ่นไอ หอมกลุ่น องค์จักรพรรดิ สัมผัสทุกส่วน เห็นผิว นุ่นนวลของนาง พรางใช้พระกร ซ้อนร่าง ถนอมแม่นาง เนื้อนุ่น พลางใช้พระกร ช้อนร่าง ถนอมแม่นาง เนื้ออุ่น วันนี้พรเทพขอรักหลับ นำไป ประดับ นิกูล
โอ้นี่พระคุณ นี่ขนาดกูขับมอเตอร์ไซค์มายังไม่ทันมึงเลยเนี่ย
ปะโทคนมันอยากมีเมีย
โถอายุยังน้อยน่าเสียดาย
ไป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  ขอเดชะอย่าโทษพ้นเกล้า
อ้าวโอ้ย อ้าว
เออ
นี่มาแต่เช้าเลย
ไอ้สลึมสลือ
เออ พระเจ้าค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ชอบกล
ตอนนี้เออ เจ็ดโมงสามสิบเก้านาทีพระเจ้าค่ะ
เพิ่งเจ็ดโมงกว่าเอง
พระเจ้าค่ะ
เออ
เออที่ที่มาเช้าคือว่า
เพราะอะไรถึงมาเช้าเนี่ย
กระหม่อมชั้นเทวันน่ะ ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้นอนทั้งคืน
มันตื่นเต้นอยากจะมีเมียพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
เออจริงเหมือนเราเลย เราก็ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
เอ๊ะชอบกล สงสัยกลางคืนจะหนีเที่ยวหรือไง
เออขอได้ชะเออถ้าอย่างนั้นเราก็กระหม่อมฉัน ไม่รบกวนเวลาของพระองค์ ก็จะทูลขอซะตอนนี้เลยพระเจ้าค่ะ
<laughs> อยากได้อะไรก็ ขอเถอะ
เออกระหม่อมฉันเทวัน เออ ขอสุนันทินีเป็นคู่แต่งงานด้วยพระเจ้าค่ะ
เจ้าไม่ทำหน้าชอบกล
เทวัน
พระเจ้าค่ะ
เออไหนไหนลองพูดใหม่สิ
เออ
ไม่ชัดไม่ชัด
กระหม่อมฉันเทวัน ทูลขอสุนันทินี ธิดาแห่งเขมรัฐเป็นคู่แต่งงานของกระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
เออพูดอย่างนี้เหมือนคนมีความรักเหมือนมีอะไรมีความสัมพันธ์กัน
เออขอเดชะคือว่ากระหม่อมฉันเทวัน กับสุนันทินีน่ะ
แล้วอย่างอื่น มีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ขอล่ะ
เออคือ คือกระหม่อมฉันให้คำมั่นสัญญากับสุนันทินีเอาไว้ กระหม่อมสองคนน่ะรักกันมากเลยพระเจ้าค่ะไม่เชื่อถามไม่เทเวศดูสิพระเจ้าค่ะ
จริงพระเจ้าค่ะรักกันมาตลอดทางเลยพระเจ้าค่ะ
เออ
อ๋อ มีสัญญากันไว้ด้วยเหรอ
เออ มีสัญญากันไว้พระเจ้าค่ะ
เออเธอเทวัน
พระเจ้าค่ะ
นี่ถ้าเราสมมุตินะ
พระเจ้าค่ะ
เราสมมุติกันนะ
สมมุติอะไรกันพระเจ้าค่ะ
ว่า ถ้าเกิด เราไม่ยกให้เนี่ย
เออ
เออ เทวันจะว่าเรานี่โลเลไหม
เออ ขอเดชะอย่าโทษพ้นเกล้า เป็นจอมกษัตริย์ เช้าสั่งเย็นแก้ ประชาราษฎร์ ก็จะสิ้นความเคารพนับถือ แต่กระหม่อมชั้นเทวันคิดว่า องค์จักรพรรดิไตรภพ ไม่ใช่กษัตริย์เช่นนั้นหรอกพระเจ้าค่ะ
เอาละเทวัน
พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่า ก่อนที่เธอ ขอคำมั่นสัญญากับฉัน ก่อนที่ฉันจะยกให้
คำมั่นสัญญา
ให้สัญญากับฉันสามข้อได้ไหม
แม้แต่ชีวิตกระหม่อมเทวัน ก็ทูลถวายได้พระเจ้าค่ะ
จำไว้นะ ข้อที่หนึ่ง ให้แล้วห้ามคืน
ข้อที่หนึ่งให้แล้วห้ามคืน
เรื่องอะไรจะคืนแล้วมึงก็จ้องอยู่ไม่ใช่เหรอ
ข้อที่สอง
พระเจ้าค่ะ
รู้แล้วอย่าบอก
โอ้ย ของวันนี้จะไปบอกใครได้หรือ
อืม อืม
มันเรื่องส่วนตัว
ตกลงในข้อที่สองพระเจ้าค่ะ
ข้อที่สาม หากไม่มีรับสั่งจากเรา ห้ามขึ้นเฝ้า
โอ้โหเหมาะ กะว่าพอแต่งเสร็จนะจะลาพักร้อนสักสามเดือน
โอ้ยแค่สามเดือนมาก่อนเขาแต่งห้าเดือนเนี่ย
เออ
พัก
ตกลงพระเจ้าค่ะ
เราเป็นผู้ที่มีทศพิธราชธรรม ตรัสคำไหนย่อมเป็นคำนั้น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้า ยกสุนันทินี ให้แก่เจ้า
เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
สำเร็จเห็นไหม
เออ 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 มึงไปบอกแขกที่มางานนะไปนั่งรอโต๊ะจีนเลยไป
นั่งรอโต๊ะจีนโต๊ะจีนนี่ลาวทำใช่ไหม
เออเดี๋ยว เออไปไปไป เออขอเดชะ แต่ว่างานแต่งครั้งนี้ กระหม่อมเช่นเทวัน ก็อยากจะให้องค์จักรพรรดิไตรภพ เสด็จไปเป็นประธานในงานแต่ง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวพระเจ้าค่ะ
เทวัน
พระเจ้าค่ะ
ขณะนี้ทหารหารที่บาดเจ็บ กำลังรอการเยี่ยมเยียนจากเรา เพราะฉะนั้น เราคงไปไม่ได้หรอก
เออ
แต่ว่า
คือ
เราจะเซ็นการ์ดอวยพร มอบไปกับเจ้าเป็นของขวัญในวันแต่งงาน
เออพระเจ้าค่ะ
รอสักครู่
โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว ใจไม่ดีเลย นี่เจ้าสาวอยู่ไหนก็ไม่รู้ ถ้ารู้ว่าเขายกให้จะดีใจเหมือนเราเหมือนเปล่าก็ไม่รู้ แหมใจไม่ดี นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เออ เออ
เทวัน
พระเจ้าค่ะ
นี่คือลายสือ จากมือของข้าพเจ้า จักรพรรดิไตรภพ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณร้นเกล้าร้นกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ที่จะมอบไปกับเจ้า
พระเจ้าค่ะ
แต่เจ้าจงสัญญากับข้า ว่าจะจะนำสิ่งนี้ไปอ่าน ต่อหน้าสุนันทินี
พระเจ้าค่ะ
ยังมีอีกเรื่อง แผ่นดินของเขมรัฐ ยังขาดกษัตริย์ปกครอง
พระเจ้าค่ะ
ข้าขอ ให้เจ้ากับนันทินี ไปครองรักกันอย่างที่เขมรัฐนคร
ขอพระทัยพระองค์มากพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ
สุนันทินี
เออ เออสุนันทินีเขาอยู่ที่ไหนพระเจ้าค่ะ
เขาอยู่ที่ตำหนักน้ำ
เออ
ในอุทยานหลวง
เออพระเจ้าค่ะ
เจ้าไปเถอะ
พระเจ้าค่ะ
ต้องเก็บเสียง ร้องไห้ เก็บหัวใจ บอบช้ำ ต้องหยิบยื่น
เจาะตรงไหนดิ
ฝืนกระทำ
น่าจะน่าจะเปลี่ยนเดี๋ยวกันแป๊บ
ใจบอบช้ำไม่ชื่น ต้องกดเก็บ เจ็บลึกๆหัวใจก็ยังนึก
น่าจะเปลี่ยนมั้งเพราะว่าฉากอุทยานอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
เสียดาย
เดี๋ยวขามได้
ฉันขอเป็นฝ่าย ยอมแพ้ จักรพรรดิ ก็แฝงไม่ฟื้น ผัวสุนัน ฉันเป็นได้แน่ แต่เป็นได้แค่ ครึ่งคืน สุนัน สุนันทินี
โอ้ แหม มารออยู่ตำหนักน้ำ ตำหนักส่วนตัวนี่ก็คงไม่รู้ถ้ารู้ต้องดีใจเหมือนที่เราดีใจ เออ ร้องไห้ เป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยเขาว่าไว้ ดีใจก็ร้องไห้ เสียใจก็ร้องไห้ นี่ถ้าหากว่ารู้นะพอได้แต่งงานกับเราและกลับไปเมืองเขาเนี่ย ส่วนที่ดีจะดีใจมากเลย ส่วนที่นี นี่ สัญญาก็ต้องเป็นสัญญา ไปขอต่อจักรพรรดิไตรภพแล้ว นี่ผลปรากฏว่าไงรู้ไหม องค์จักรพรรดิไตรภพ ยกสุนันทินี ให้เป็นคู่แต่งงานของเทวันแล้ว ดีใจไหมล่ะ นี่แต่ว่า คือ ติดขัดอยู่นิดเดียวตอนแรกเทวันนะตั้งใจให้พระองค์เสด็จ มาเป็นประธานในงานแต่ง แต่มาไม่ได้ มีภารกิจสำคัญใช่ไหมแต่พระองค์มีน้ำใจด้วยพระองค์น่ะรักเทวันมาก ก็ร่างสารอวยพร แต่กำชับมาเลยต้องให้มาเปิดอ่านพร้อมกับสุนันทินีมานี่นี่เลยมันไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ นี่ เดี๋ยวพอแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันแล้วก็กลับไปเขมรัตนครไงไม่ต้องร้องไห้นะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ